ดูวิวไปเรื่อยๆแล้วจะสิฮอดหม้องใดล่ะบัดนี้
ทางขวาเหมือนกับอเมริกา
ใส่
พวกอะไร
โฆษณาเขาเจ้ามีแต่ตัวหนังสือเจ้า
เฮ็ดหยังเป็นล้อ
อันนี้ออกจากตม
ปล่อยมันไปคันใหม่ตัวมันบ่มามันตัวเฮาน่ะ พ่อก็โอ้ยเอาไว้ในใจอยู่แล้วเอาไว้ในใจ
เอาไว้ในใจเนี่ย
เอามากับยาเอาไว้ในใจ
มื้อนี้ยังสิไปใส่
นะ
แต่ว่าจุดมุ่งหมาย
ว่าลูกตัวพ่อเนี่ยเนาะ
วายบ่ตัวเลี้ยวถนนมันเห็นเนาะ
ไปวัด
เออ ลูกตัวพ่อแล้วครับพ่อตัวมันก็
น้ำตกน้ำหยังคือจะว่าได้ดอก
เออ
ตั้งแต่ทางมาก็พากันลง
อันนี้เอาจากไหนไป
ต้องเอาไม่หมดเดี๋ยวคือวัด
ไปแต่ก่อน
เขาสิบ่ต้องแวะเป็นพวกขายของฝากเด้อแต่มันสิมีแรงแบบว่า เป็นหม่องขายของหลายๆในห้องแอร์ขายส่งเป็นมีผ้าไหมเป็นมีขายของฝากเป็นกระเป๋าเป็นหยังสิแม่ที่มันขายถูกๆมันแม่เสร็จแล้วเราค่อยออกมาหาดูวัดอะไรช่วงอากาศที่มันเย็นกว่านี้ช่วงนี้ลงวัดจะไม่โอเค เฮาสิไปตึกอาคารแบบนั้นก่อนหนูเคยไปเทื่อนึงหนูจำได้แต่ว่ามัน
ก็ไปไหว้ตู้นะ ตู้มีอยู่บ้านในไหว้อยู่
ก็ไปหาไหว้ตู้
ไม่ว่ากลับไปเบิ้งบ้าน
เขาก็พอเกี่ยวเด้ล่ะ
เขาบ่เกี่ยวละเด้อเขาบ่เกี่ยวแล้ว
เขา
จังไหนมันสิ
เขาเฮ็ด
เขาอยู่ติดด่านเขาอยู่ติดด่าน
เขาสองปีปีสองเทื่อ
มัน สิมีขายพวกแม่
ไปแล้วบัดทีนี้เฮาถนนบ้านเพิ่นเป็นสิล่ะถนนบ้านเพิ่นออกจาก
เซ็นเตอร์น่ะมีคนเดียวละเดี๋ยวนี้
ถนนบ้านออกจากตม
บาดนี้เสร็จแล้วก็อยากไปเบิ้งใครๆก็ว่าพิพิธภัณฑ์ แล้วกับอีอย่างเนี่ยของเล่าวน่ะ
เออ
จนแดดร่มลมตกค่อยมาเพื่อพวกประตูเมืองประตูชัยอะไรต่างๆที่เป็นวัดเป็นอะไรแล้วค่อยขับรถล้อโขงแล้วค่อยกลับมานี่ เข้ามาในด่านหนองคายไม่เกิน6 โมงเย็นโอเคจบ
วันนี้กินข้าวมาแล้วบ่
คือใครทหาร
ยังแต่ก็ยังมีทุกคนมีใครหิวข้าวไหมกินข้าวมาแล้วเด้
กินมาอยู่จ้า
เขามีของเสริมแล้วเด้
กินมาแล้ว
อะไรของเขาก็ไม่รู้นั่นล่ะ
ลงไปพาไปจุด
สงสัยทั้งเนี่ย
จ้าจ้า
ซื้อของกินยังมาแย่งเลย
บ้าน น้อยทั้งเดีย
สวยมากเลยค่ะ
เป็นราชวังเหรอ
สวย
อ๋อ
โรงแรม
โรงเรียน
โรงแรมแอสกา
ออสการ์
โรงแรม
โรงเรียนโรงเรียน
โรงเรียน
โอ้
เป็น inter school
โรงเรียน
international
โรงเรียนนานาชาติราชกา
school
โอ้โรงเรียนนอนนี่ขี่มอไซค์เก่งไว้มันบ่ได้
คือบ้านโน้นนี่เลย
ตลาด
คือว่าเขาหลังกับใกล้กันแต่ว่า
เวียงเทียนเซ็นเตอร์ลาวนี่บอกมี
เออเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนี่ยนะมีแต่วันเดียวนี่วันอื่นมันก็บ่มีนะ
ปากสันเด้ปากสันที่เห็นไกลเติบติปากสันเด็ก
โอ้ปักสันก็อยู่พุ่นแหละปักสัน155 โล
อันนั้นปากสัน
155ลูกปากซัน
เขามา
โอ้กุหลาบสวรรค์แห่งเมืองปากซัน ไอ้ไฟฟันไม้บ
ครับมีแต่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ละเย็น
กุหลาบปากซัน
มีแอร์
เห็นว่ารถเขาสิมาทางซ้ายเขาสิมาทางซ้ายซ้ายเขาสิมาทางขวา
สีดัง
ซ้าย
ทองงามสอง
ซ้าย
ยามแลงค่ำลง
Morning
Market.
นี่เฮาอยากได้ผ้าไหม ได้อันนั้น ห้องแอร์ก็นั่งเครื่องเงินนั้น มันอยากได้เบียร์ อยากได้เหล้า นั่งกระตุงเขามันถูก
เขาอยากไปย่างเป็นห้างเป็นโซนของโซน
ไม่ใช่น้ำ
ไปย่างเลาะเบิ่ง
ย่างเลาะก็มีแต่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์หั่นนะ
เออ ไปเบิ่งเวียงจันทน์เซ็นเตอร์
ไปจากนี่ละ ได้กิน
เออ มันก็เย็นอยู่ในหั่น เข้าในห้องแอร์ อยู่ในหั่น แต่ว่าของมันแพง
เออ ไปย่างเบิ่ง ไปย่างเบิ่ง
เออ ของมันแพง มีหมดทุกอย่าง แต่มันหนักแพง เออ มีหมดทุกอย่าง ครบวงจรเลย
อยากไปเบิ่งบ้าน เออ ก็ค่อยๆ เบิ่งซื่อๆ ดอก
แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ก๋วยจั๊บอีหยังจังซี้ ข้าวเปียกอีหยังจังซี้ เป็นอาหารเที่ยง จักหน่อย
คันอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ อยากจะพาไปกิน
จ้า
เออ จ้า
เพราะว่าทุกคนก็กินข้าวมานิดหน่อย แต่ไม่เอาแบบอาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้
เออ เป็นกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ พาไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ เนาะ
จัดให้ จัดให้ เออ
จัดให้ จัดให้
กินก่อนแล้วก็ไปเที่ยวเนาะ
ก็ได้
เพราะว่าพ่อลุงก็ยังบ่ได้กินเทื่อเด้อ
โอเค โอเค ถ้างั้นก็ไปจอด
รอถ่าพวกเจ้า
โอเค ถ้างั้นก็ไปจอดกินก่อน
เออ กินก่อนแล้วก็ไปเที่ยว ใช่ เอาสบายใจโลด
โอ้ ดี ดี
จัดให้ เพราะว่าลูกสาวบอกแล้ว
ตามลูกสาว
ตามใจลูกสาว
แต่ใจแท้ก็อยากให้พาไป มีอายุหลายที่จะพาไปสมุนไพรที่เดียวที่นะ เพิ่นต้องว่าบ่ไป
ค่ะ
เออ บ่ไปแต่เด็กกินต่างหาก
ได้
สิให้ค่าบ่ไปอะล่ะ
ค่าบ่ไปต่างหาก
ได้ เออ ลูกว่าบ่ไปก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ว่ากัน ถ้าว่า
เขาเดียว
นั่นพวกเจ้าไปก็ดี บ่มีปัญหา เฮาบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง เฮาก็บ่ได้เสียเงินตื่มเนาะ
เมืองไทยมาหลายคนดอก ของซื้อก็ได้ว่า แต่ว่าก็อยากเห็น
บ้าน มันเป็นสมุนไพรที่เดียว
คลิปนี้ไว้เท่านี้เด้อ
มันได้บังคับที่ว่าได้